สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ช่องทางการหนองโกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ วันนี้โฟก็จะมา อยู่ที่ทุ่งนานะคะหนึ่งวันนะคะ เมื่อวานโฟกัสก็อยู่นะคะ วันเสาร์เมื่อวานนะคะ แต่ว่าโฟกัสลืมถ่ายนะคะ แบตมันจะหมดนะคะ ก็เสียดายต้องขอโทษด้วยนะคะ วันอาทิตย์โฟกัสเลยมาทุ่งนาใหม่นะคะ แล้วก็มาอัดให้ทุกคนดูนะคะ นี่จริงๆเลยนะคะ ไม่ได้สร้างภาพนะคะ นี่นะคะ วัวก็ตัวจริงนะคะนี่ค่ะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ของจริงนะคะ เดี๋ยวโฟกัส ก็ จะบอกอะไรให้นะคะเมื่อเช้าโฟกัสได้ปล่อยปลาด้วยค่ะปลาน้อยปลาใหญ่ ก็มีนะคะ ส่วนปลาไหลก็มีนะคะปลาไหลโฟกัสโฟกัสตอนแรกโฟกัสไม่รู้นะคะ ว่ามันมีปลาไหลด้วย แต่ ตอนนั้นอ่ะโฟกัสอ่ะ จับปลาเล่นๆใช่ไหมปลาน้อยเล่นๆอ่ะแล้วคือประเด็นคือ โฟกัสอ่ะจับไปโดนปลาไหล แล้วปลาไหลอ่ะมัน ตอดมือโฟกัสอ่ะเอ๊หรือว่าอะไรนะเขาเรียกว่าตอดหรือว่าอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะคะ นะคะโฟกัสไปรู้มาแล้วนะคะก็คือมันดิ้นสะดุดมือโฟกัสนะคะก็คือมัน มันโดนมือโฟกัสนี่แหละค่ะก็คือมัน
อยู่ในอ่างเดียวกัน
มันอยู่ในอ่างเดียวกันกับปลานะคะที่โฟกัสเอาไปปล่อยนะคะมันเลยโดนมือโฟกัสนะคะมันเลย โฟกัสก็นึกว่าแต่ปลาปกติโฟกัสเลย หยิบขึ้นมาดูนิดนึงนะคะโฟกัสตกใจมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นปลาไหลค่ะ นะคะแล้วคือ
มาวันนี้มาดูมาดู
แล้วเดี๋ยวโฟกัสก็ปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนเช้านะคะเพราะว่า อืมอาจตอนเช้าเกินมันจะ เดี๋ยวมันจะแบตหมดเร็วเนาะโฟกัสก็เลย อ่ะตอนนี้ นะคะโฟกัสจะพาไปดูอะไรสักอย่าง ว่า โฟกัสไปเก็บมาเมื่อเช้าค่ะได้เยอะมาก นะคะไปกินกับตำบักหุ่งได้เลยนะคะ อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร นี่นะคะ เห็ดค่ะ นี่เยอะมากเลยค่ะโฟกัสไปเก็บมาเมื่อเช้านะคะ นี่แม่กำลัง เออเขาเรียกว่าอะไรนะคะแม่
เด็ด เด็ด เด็ดขามันออก ตรงที่มันสกปรกเอาออกเราจะไปล้าง เพราะว่าอันนี้มันกินแล้วมันจะ มันไม่อร่อย
อะไรเนี่ยคนนี้อยากออกกล้องด้วยเหรอ
อืมอืมไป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 ถ่ายมันพามันไปเล่น
นะคะแม่ก็
จะไปแกง
กำลัง
จะไปแกงตอนเย็น
จะ เอาสิ่งพวกที่สกปรกนะคะปาดออกไปนะคะแล้วก็ เอาพวกที่สะอาดสะอาดเนี่ยเอาไปแกงกินตอนเย็นนะคะทุกคนกินตับบัก
ไปไป
ตำบักหุ่งก็ได้นะคะโฟกัสกินแล้วอร่อยเวอร์นะคะ
ไปดูข้าว
นะคะ เรามาดูข้าวกันเลยนะคะ
จับกล้องดีๆจับกล้อง
นี่ค่ะ โฟกัสจะพาไปดูข้าวกันเลยนะคะอู้ รังมดใหญ่มากทุกคน โอ้ my god ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะคะ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโฟกัสจะพา ไปดูข้าวกันนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยเปิดประตูก่อน ปิดกันแล้วไปเลย ค่ะถึงแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะคะ ก็จะประมาณเท่านี้นะคะ บางคนเขาก็เกี่ยวแล้วนะคะแต่ว่า โฟกัสยังไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่า นั่นแหละค่ะ ก็คือมันยังไม่พอเกี่ยวนะคะแม่โฟกัสบอกนะคะ แล้ว ตอนโฟกัสหว่านนะคะโฟกัสได้หว่านด้วยค่ะโฟกัสหว่านอย่างเงี้ยหว่านมั่วๆเลยนะคะ แล้วคือ <laughs> มันกองกันแบบนี้เลยนะคะโฟกัสเป็นคนหว่านเองเลยนะคะ ค่ะบางครั้งโฟกัสก็หว่านห่างกันนะคะมันเลยไม่สวยนะคะ นี่ ค่ะโอเคนะคะก็พอแค่นี้ก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ